สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความงดงามของชุดไทยที่มีบรรดาดารา มีเรียกว่านางงาม แล้วก็ไปรวมไปถึงดาราจากฝั่งจีนแต่งกันเยอะแยะเลยนะครับ เข้ามาร่วมงานสงกรานต์ในก็คืออาจจะเป็นคนละสถานที่นะครับ เพราะว่าก็จะมีการจัดทั่วเลยในกรุงเทพนะครับ อย่างกรณีของฟ่านปิงปิง ก็ร่วมงานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์สองห้าหกเจ็ด แล้วก็จะมีดาราบางคนไปร่วมงานของทางไอคอนสยาม แต่ว่าเรามาดูของฟ่านปิงปิงก่อนครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นระดับเป็นดาราระดับท็อปของจีนอยู่แล้วนะครับ มาแต่งชุดไทย โอ้โห สวยจริงๆ งานนี้เพื่อนบ้านนี่ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรแล้วนะครับ คืออาจจะกรี๊ดหรือจะจุกอกหรือจะอะไรเงี้ยก็เยอะแยะ คือเขาจะเคลมเขาจะพยายามเคลมอะไรต่างๆนานารวมไปถึงชุดไทยด้วย แต่อย่างที่เห็นนะครับว่าเราก็มีทางทางต่างชาติและนักท่องเที่ยวเยอะแยะที่ให้การยอมรับรวมไปถึงดาราด้วย แล้วดาราหรือคนดังเนี่ยถือว่าเป็นคนที่เผยแพร่ได้โดยตรงเลยนะครับ เขาจะแต่งตัวแล้วทาง เอฟ ซี ก็จะมาดู อ๋อ นี่งานสงกรานต์ฝั่งไทยนะ <laughs> อะไรต่างๆนะครับ แล้ววันนี้ก็ พอแต่งวันนี้ก็โอ้โหชุดไทยนะ แล้วให้สังเกตนะครับชุดไทยเราก็มีการประยุกต์ มีการทำให้สวย แล้วก็อยู่ในธีมเดียวกัน อยู่ในแนวคิดเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ว่า แต่งไปแต่งมาเอามานู่นมาตัดแปะแล้วแนวคิดเนี่ยมันกระจาย มันดูผิดแนวคิด มันก็คือผิดคอนเซปต์ มันก็จะดูแปลกๆ ถือว่างานสงกรานต์ปีนี้โอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะครับ เพราะว่ามีดาราทั่วทั่วเลย ดารานางงาม ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเหล่าคนดังอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเขาจะเหมือนเป็นตัวเผยแพร่ที่ดีเลย ถ้าเกิดว่าเผยแพร่เรื่องที่มันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องก็ดี แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เป็นเรื่องที่บิดเบือน อันนี้ก็ไม่ดีเช่นกัน เนี่ยครับ ก็ต้องบอกว่าชุดไทยของเราเนี่ยมีการพัฒนาตลอดทำให้สวยขึ้นสวยขึ้นแบบนี้แบบนี้ต้องบอกว่าดูอลังการมากๆ แต่เชื่อได้เลยนะครับว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งไอ้ลายลักษณะแบบนี้เดี๋ยวทางฝั่งเพื่อนบ้านเอาไปใช้แน่นอน แต่ว่าจะทำได้สวยหรือเปล่า อันนี้ต้องดู สวยงามอลังการครับ พวงมาลัยก็ยังสวยเลย ชุดสวยมากๆครับ ลายวิจิตรการตาแล้วก็ละเอียดมาก ก็ไม่ทราบว่าตอนที่ถ่ายนี้แดดร้อนแค่ไหนนะครับ ต้องอดทนกันนิดนึง แต่ชุดนี้โอ้โห ต้องบอกว่าตะการตาเหลือเกิน นี่ก็เป็น ใบโฆษณาครับ ยินดีต้อนรับเข้าร่วมงานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ สองห้าหกเจ็ด สิบเอ็ด เมษายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ ฟ่านปิงปิงเป็นแขกรับเชิญครับ ดาราเบอร์ใหญ่เลย ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงกลางคืนครับ ฟ่านปิงปิงก็ยังยิ้มได้แบบเต็มที่ <laughs> ก็มีความเป็นมืออาชีพนะครับ ด้วยความที่เธอเป็นดาราเบอร์ใหญ่ของจีนนะครับ แน่นอนว่าทางโซเชียลจีนก็คงจะเห็นแล้วล่ะว่านี่คืองานสงกรานต์ที่ไทย ชุดแบบนี้คือชุดไทย ถือว่าได้รับข่าวสารที่ถูกต้องครับ แล้วปกติสงกรานต์นี่นักท่องเที่ยวจีนก็จะค่อนข้างตื่นตัวอยากมาเที่ยวเมืองไทยอยู่แล้ว ขอให้เป็นนักท่องเที่ยวจริงๆนะครับ ไม่ใช่จีนเทา <laughs> ล่าสุดก็เหมือนมีการสื่อสารคาดเคลื่อน เหมือนเขาทางทางเขาเนี่ยได้ข่าวว่าสงกรานต์เนี่ยจะเล่นตั้งแต่วันที่สิบ วันที่หนึ่ง รีบมากันใหญ่นะครับ ปรากฏว่ายังไม่ได้เล่นกัน ชุดสวยงามมากๆครับ คนก็แห่ถ่ายรูปกันเต็มเลยครับผม นี่ก็อีกภาพหนึ่งครับ ถ่ายตอนกลางคืนภาพก็จะดูแบบสวยๆก็คนที่เข้ามาร่วมงานก็เยอะเลยนะครับแล้วก็มีดาราตัวท็อปขนาดนี้ก็ถ่ายรูปกันเต็มเช่นกัน คราวนี้มาดูทางฝั่งไทยแต่งเป็นนางสงกรานต์บ้างครับมีแอนโทเนียพอซิลแล้วก็อแมนดาออฟดัม สวยงามครับผม เนื่องจากสงกรานต์ของไทยได้รับการจดทะเบียนให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเรียบร้อยนะครับก็เลยต้องฉลองกันหนักสักนิดนึงเพื่อนบ้านก็ต้องรอไปนะครับถ้าอยากจะให้มีการจดทะเบียนเขาเพราะเขาก็ยื่นสงกรานต์เช่นกันก็ต้องมีหลักฐานหรืออะไรแน่นอนชัดเจน นี่นะครับ ดูการ เรียกว่าแสดงทาง สีแสงสีเสียงอันนี้ไม่แน่ใจว่าใช้โดรนหรือเปล่าครับ ก็น่าจะเป็นโดรนนะครับแล้วดู ระดับสุดๆ เรื่องแบบนี้เรื่องงานละเอียดเรื่องฝีมืออะไรเงี้ยเราทำได้ดีอยู่แล้วนะครับถือว่าระดับโลกเลย สวยงามครับผม ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดว่าทางเขาอยากจะทำฝั่งเราเขาก็ต้องมีความรู้เรื่องเทคโนโลยีเรื่องโดรนนะครับว่าบินยังไงหรืออะไรยังไงตามนี้ เนี่ยครับ เทพสุดๆมีโชว์พญานาคพ่นน้ำด้วยครับ คราวนี้มาดูทางฝั่งไอคอนสยามบ้างครับก็มีจัดนางสงกรานต์มโหธรเทวีครับ คนนี้ก็ชื่อพาย ชื่อจริงก็ลีลดาครับ น้องพายลีลดาก็เป็นนางสงกรานต์ของไอคอนสยามก็มีการจัดทั่วทุกที่อยู่แล้วช่วงนี้ก็ ต้องก็คือแต่ละที่แต่ละแห่งในกรุงเทพเขาก็มีจัดสงกรานต์เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว เนี่ยครับ ชุดก็วิจิตรการตาไม่แพ้กันครับแน่นอนนะครับชุดไทยเนี่ยก็จะมีรูปแบบเดียวกันก็คือรูปแบบที่เป็นรูปแบบหลักอยู่แล้วจากนั้นเราก็จะใส่ลายหรือ ใส่ลูกเล่นใส่ลวดลายอะไรต่างๆแต่ว่าเราไม่ได้ทำผิดแบบแปลกๆไม่ได้เอาอะไรมาตัดแปะให้มันแปลกๆนะครับมันก็จะดูผิดผิดธรรมชาตินิดนึง <laughs> หรือคือลายมันจะแบบว่าไม่เข้าพวกแต่ว่า แน่นอนว่าอย่างที่บอกนะครับว่ามันจะมีแนวหลักอยู่แล้วก็คอนเซปต์เนี่ยก็ต้องไปในแนวแนวเดียวกันถ้าเกิดว่าจะใส่ลายหรืออะไรเพิ่มไม่ใช่ว่าคอนเซปต์กระจายมั่ว นี่ก็มาอีกแนวหนึ่งที่ว่าสวยงามเลย เนี่ยครับสวย มีใส่ชุดมีเครื่องประดับดูแล้วเหมาะนะครับคอนเซปต์เดียวกัน แต่ละคนก็ใส่สวยนะครับ เรียกว่าฝั่งไทยเนี่ยจัดหนักจัดเต็มทำเอาเพื่อนบ้านถึงกับจุกเลยทีเดียวพูดไม่ออก <laughs> เพราะว่าเราเนี่ยก็ได้รับการจดทะเบียนแล้วอย่างที่ทราบกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ